กด emote เลยซื้อ emote มา
ไอ้ fuck you
เอามาปั่นเล่นดีกว่าไอ้เหี้ย
fuck you ได้ด้วย500
ใช่เหรอ
Ancient Gate
เฮ้ยเก็บตังค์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 เลย
500 เหรอ
เก็บตังค์เก็บตังค์
ไอ้เชี่ย ก็จะอยากซื้อ sound player อยู่นะ
เรา เอาไหมอ่ะเอาดิ
เอา sound player ไหม
100 นี่
ซาพิเยคืออะไร
soundboard อะ
ของดีเลยแหละเออ soundboard อะ
Spirit Box เหรอ
ซื้อนะ
เอาเลยเอาเลย แล้วก็เก็บตังค์500ซื้อ emote นั่นเองไอ้เหี้ย
มัน save มันจะหายไหมอ่ะ ถ้าออกเกมอ่ะ โอ้ย เฮ้ยลองใช้ไปดิ
อ่า low select sound มี
<laughs> ตึง
เอาละคุณนะครับ
เอาเลย
กล้วยกล้วยกับกล้วยอะไรอร่อยกว่ากันครับ
ตอบครับ
กล้วยครับผม
เป็นคำตอบที่ไม่ดีนะอันนี้เสียงบอดแคสต์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เข้ารายการมาเข้ารายการ
ถ่ายรายการ
ตอบไม่ได้เลย
อันนี้ 12
เอาไปเล่นบุ๊กดีกว่าไอ้เหี้ย
เออ
เอาเอ้ยเจ้าเชี่ยตอบถาม
นี่เลยอันนี้เลยโชว์ 3 2 1
กดละ พูดดิ
เอาแล้วครับผมตอนนี้เราอยู่รายการล่าท้าหมีกันนะผม
เว้ยเว้ยเว้ย
ก็ต้องพูดอะไรต่อกูไม่รู้
ไปไปไปตัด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 
พูดแค่นี้เลย
เออมันต้องรอให้สาวจบก่อนไม่ใช่เลย
ไม่มันมีพูดแบบพร้อมเพลงด้วยไม่ใช่หรอเฮ้ย
ไม่เสียงอะไร
เสียงนี่เสียงนี่
อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
กูก็ฟักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะระเบิดเหรออู้ ตัวอะไรอะ
เฮ้ยนัดหลัง
เกี่ยวอะไรไหม
อะไรอะ
ตาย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  ระวัง
โอ้ ไอ้สัตว์ นั่นนะนั่นอยู่รอดใช่ไหม
ฮัลโหล พี่ตายได้ไง
อุ้ย
มีมตายมีมตาย
คนกด soundboard ตายไปแล้ว เอาไงอะ โอเคไปไงต่อเราลุยกันต่อไหมเดี๋ยวเราจะกลับยาน
ระเบิดของจริงเลย
เรากลับยานไหม <laughs> สัตว์
เฮ้ยแล้วพี่ได้ถ่ายไหมพี่ได้ถ่ายไหมเมื่อกี้
ถ่ายแล้วนิดนึง กลับไหมกลับเถอะ
กลับเหรอ
กล้าลุยต่ออ่ะ
แล้วเมื่อกี้ที่พี่แม่งไอ้แค่กูอยู่หลังไมค์กูขำเป็นตายเลยเพราะอะไรวะโดนกูตายกูยังกดได้สักแป๊บหนึ่งเหมือนมีสติกดเสียงได้อยู่
เออใช่ผมเห็นได้อยู่ดีกดได้เฉยตายแล้วกดได้เฉยเลย
ใส่นะใส่นะ กดละ ดูดิ
เอาละครับผมตอนนี้เราอยู่รายการล่าท้าผีกันนะผม ก็ต้องพูดอะไรต่อกูไม่รู้เลย
ไป
กูไม่ใช่
ตัด
เชื่อไหม
เสียงนี่เสียงนี่
อ๋อเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะระเบิดเหรอ ตัวอะไรอะ
เฮ้ยนัดหลัง เนี่ยมาตีนะตีเนี่ยแต่กูโดนได้ไงตายตายตาย
อะไร
ระวัง
โดน
ระวัง
แล้วนะยังอยู่รอดใช่ไหม
เนี่ย
อุ้ย
บีมตาย
ผมกด
ซอตี้
บีม
soundboard ตายไป
ตาย
ตาย
แล้ว
ซอตี้ตายเหรอ
ทำไงอะ
อืม
น่ากลัว <laughs> กูล่วงไม่หยุดเลย
เอ้ยมีคนชมเราด้วยว่าเอ้ยซอตี้แม่งใส่เสื้อผ้าดีนะเนี่ย
จะเป็นมูนวอล์กทำไมอ่ะ
อุ้ย1,000
โอ้
เฮ้ยพันวิวเลยเหรอ
มีคนพูดถึงพี่เฟิร์สด้วยฮะ
เฮ้ยได้200 กว่าบาทเลย200 บาทซื้ออะไรอะ
พี่บีมตายได้ 200เลยได้
ไอ้เคียตายตายมาเสียเงิน4 บาทนี่ฮะ <laughs> เฮ้ยถึงก่อน
กดตะมี่อะไรวะ
เช่าเลยสิ
เอา3 2 1
เอาละครับผมตอนนี้เรากลับไปอีกครั้งกับรายการล่าท้าผีนะครับผม จากคลิปที่แล้ว ได้มีคนตายนะ แต่ตอนนี้ก็เขากลับมามีชีวิตอีกรอบแล้ว ทำเหี้ยอะไร
ไปไปไปตัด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 
ไปดิไปดิ ไปไปไป เฮ้ย เสียงอะไร
อะไร
อะไร
เฮ้ย ตัวอะไร อ้าว
จากไหนอะ ปิวไปเลยถือกล้องตาย
ทุกคนตาย ทุกคนตายกลับกลับกลับดูดิ ไงอะ นัดหลังแมงมุม
เชี่ยเชี่ยเชี่ย พี่รถด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่าย ถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วยฮัลโหลต้องถ่ายด้วยต้องถ่ายด้วย ถ่ายด้วยถ่ายด้วยไฟฉายหมดไฟฉายหมด
มันแมงมุม มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ซูมได้ซูมได้ซูมได้
กูรู้แล้วมันซูมมันไม่เห็น ขนาดไฟมันไม่ถึงเว้ย
งั้นปิดนะ
มาปิดแล้วครับปิดแล้วครับ
ไหนนะหนึ่งสองสาม
เอาละครับผมวันนี้เรากลับไปอีกครั้งกับรายการล่าท้าผีนะครับผม จากคลิปที่แล้ว ได้มีคนตายนะ แต่ตอนนี้เขาก็กลับมามีชีวิตอีกรอบแล้ว ทำน้ำเยี่ยอะไร
ไปไปไปตัดตัดตัด ระหว่างทาง ดูดีๆนะ
ไม่มีเจ็ดเออว่ะเรา
ไม่ ทุ่มเลย อะไร
อะไรกล้องตาย
ทุกคนตาย ทุกคนตายกลับกลับกลับดูดิ
เฮียถ่ายไม่ได้เลย
กลับก่อนไหม ถ่ายศพพี่เฟิร์สถ่ายศพพี่เฟิร์ส
กูมีสวย มีเสียงด้วยเหรอ
My God
Oh my god he's dead ไปไปไป
ถ่ายด้วยต้องถ่าย
วิ่งเร็ว
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยไฟฉายหมดไฟฉายหมด
แมงมุม มันแมงมุม มองไม่เห็นมองไม่เห็น
งั้นปิดนะ
มันปิดแล้วครับปิดแล้วครับ เฮีย
ไอ้เหี้ย จะคืออะไรคือ My God
โอ้ 44 บาท
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สักครู่สักครู่สักครู่โทรศัพท์
เอาไว้
กูว่ามันไม่ควรไปทางนั้น
เชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสปอนเซอร์อย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยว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 
ไปเลยไปเลย
Stuck this web Oh shit. เอว ออกซิเจนจะหมด Holy shit. Holy shit.
โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ?